สิ่งหนึ่งที่ผมอยากนำเรียนครับท่านประธาน 10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปี 2567 ในขณะที่ประชาชนคนไทยคนตัวเล็กตัวน้อยครับ เราติดหนี้ติดสิน ล้นพ้นตัว มีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น 6 ล้านล้านบาท ปัจจุบัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP แต่ในขณะเดียวกันครับ เจ้าสัว 50 คนแรกของประเทศนี้กลับรวยขึ้น 2 ล้านล้านบาท สิ่งที่ผมพยายามจะนำเรียนครับท่านประธาน พวกเราไม่ได้ ขัดข้องกับกลุ่มทุนใหญ่ตราบใดที่ธุรกิจคนไทยออกไปเติบโตในต่างประเทศ ดึงดูดเม็ดเงินกลับเข้ามาในประเทศได้ แต่วันนี้ที่ผมอยากพูดให้ชัดๆครับท่านประธาน 4 ข้อพิรุธวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการรับซื้อพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ อยากจะถามท่านรัฐมนตรีครับ ท่านเห็นกระบวนการเหล่านี้หรือไม่ว่ากำลังจะมีกระบวนการหาค่าเช่าในระบบเศรษฐกิจ ที่รัฐประเคนสัมปทานบางอย่างให้กับกลุ่มทุนพลังงาน ที่ทำให้กลุ่มทุนพลังงานเหล่านั้นครับ ได้ผลประโยชน์ที่เปรียบเสมือนเก็บค่าเช่าจากคนไทยทุก